ติด <laughs> ปลาสร้อย ครับเย็นๆครับมาลุ้นกับพี่กบครับวันนี้ น้ำก็ลงไปเยอะนะลงทุกวันนะ บวน แดดส่องพอดีมุมนี้ แดดส่องหน้าไว้ ไม่เป็นไร เอาร่มไว้นั่น มันแดดมันส่อง มันต้องอย่างนี้ แดดส่องพอดี โอ้โดดไปแล้วครับ ยังเหลือครับยังเหลือโอ้หลุด ปลาสร้อยครับ พี่ก็ยกทั้งวันแล้วครับวันนี้เริ่มล้าแล้ว
แต่ก็สู้
<laughs> วันนี้ได้ประมาณกี่โลแล้วพี่
เพิ่งได้แหละ
เพิ่งได้ เพิ่งได้ช่วงเย็นนะเนี่ย แดดร่มลงตกครับ
มันก็หายใจกัน
ร้อน แดดมันส่องพอดี โดด ยังโดด
กระโดดตรงรูพอดี
นี่เดือดสูงขนาดนี้ ที่ก็เป็นที่ประจำของพี่กบครับตอนนี้
มันสั่นนะ
มาลุ้นกัน
กล้องมันสั่น
ต่อครับ โดดไหม อึ๊บ ปลาก็บ้วนดีมันเนี่ย ปึ๊บติดแล้วครับ
ปลาขยงนะ
ปลาสร้อยแล้วก็ปลาขยงด้วยครับตอนนี้ ตัว ใสเหี่ยวเลยขยง
ตัวตามสีอะไรสีน้ำ
<laughs> ตัวตามสีน้ำเลย ติดขยงจะเสียเวลานิดนึงครับนี่ นี่
ใครจะบอกจิ้งจกเปลี่ยนสีได้
ปลาก็เปลี่ยนได้
แหยงยังเปลี่ยนสีได้
ปลาเนาะมันก็เปลี่ยนตามสีน้ำอะเนาะ
มันใสเหี่ยวเลย
เออ
น้ำเขียวตัวมันก็เขียว
อ๋อเปลี่ยนตามน้ำนะฮะ
มันอยู่ตามสีน้ำเด้ น้ำดำๆตัวดำปื้อเลย ปลา
ใสเหี่ยวแล้ว
มันเปลี่ยนตาม
ใครบอกว่าจิ้งจก เปลี่ยนสีได้อย่างเดียว
ปลาละตัวดี
แต่สังเกตมันจะใสไง
มันก็ดูน้ำเด็กถ้าน้ำขุ่นๆปลาตัวมันจะเป็นสีนั้น
ตัวมันจะใสเหี่ยวแล้วปลาขยง
ถ้าน้ำดำๆตัวมันก็จะดำๆ
ครับมาดูครับ ลุ้นพี่กบกันต่อครับ อ๋อติดมาแล้วครับติดแล้ว
มีปู
ทั้งปลาทั้ง ปูครับรอบนี้ ตัวดำปื้อเลยฮะ
ไม่อยากทำบาปเหมือนพี่ทิพย์อีก
เป็นอันตรายต่อยอมากครับเนี่ย
เป็นอันตรายต่อยอและถุงไม่ดีเลยเนี่ย
ทั้งยอทั้งเลียพี่กบบอก
เหมือนพิธีวันนั้น มีการตักขึ้นมา ไม่อยากทำบาปนะปาดปัวปัว ขนาดไม่อยากทำบาปไม่มายกยอเนี่ยนะ มีการบอกไม่อยากทำบาป
รับที่สัตว์หา
ปาดเพี้ยเพี้ย
ปูที่นี่ก็ตัวโตมากครับคนที่ชอบกินปูอะ ติดแล้วครับอ้าวติดข้างนอกป้าวมาครับตัวโตครับรอบนี้
ลืมดูกลับดูกลับ เมื่อกี้ปลาลันเราก็ได้ตั้งเยอะด้วยในถุงเราเมื่อกี้ มันขึ้นไป
แกได้ตรงนู้นไงต
ไม่ใช่ที่แกยกตรงนี้อ่ะแกก็ได้เยอะอยู่เด้อ
รงนี้ แกก็คงมาแต่เช้าเหมือนกันอ่ะไล่ยกไปเหมือนกัน
ไป
ปลาลันอ่ะ
ฝรั่งฮะ
แกบอกว่ายกจากตรงนู้นมาได้สักโลนึงแล้ว แกบอกมาถึงนี่ไม่มีใคร โทรหาเพื่อน บอกว่าอยู่หนองเกียงกูไม่ไปหรอกว่าหนองเกียงขี้เกียจเข้าไป แกก็เลยกางยอยกตรงตะหนันยกกันแหละ จะได้ไปตั้งเยอะ
ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้วตัวโตครับ เก็บรอบละตัวสองตัวครับ แต่ถ้าตัวแบบใหญ่ๆแบบนี้ก็ ไปย่างฮะ อู้ฝั่งนู้นปลา
ช่อน
ช่อน
ทำตัวเท่านี้อ่ะ
ติดมะ
ติดไหมพี่
โดดอ่ะ
โดน วันนี้อะพี่
เออ
โอ้
ก่อนที่พวกแกจะมากันเนี่ย
ปลาช่อนตัวเท่าเนี่ย
เสียดายอะ
ตัวขนาดนี้พี่กบบอกวันนี้ เสียดายครับโดด โอ้ถ้าได้นี่หายเหนื่อยเลย
หนูเป็นโลอ่ะเนาะ
เป็นโลตัวเป็นโล เอ้ยผาด แต่ส่วนมากมันจะโดดนะปลาช่อนนะ
ปลาช่อนปลาโจไม่ค่อยได้นะ
ขนาดตัวเล็กก็ยังโดด
หายใจแรงเด้
ไม่แน่ครับเย็นๆผมกลับมาอีก
โอ้โหไปถึงไหนแล้ว เขาปล่อยน้ำลงมาแค่นั้นน้ำคือเป็นฟองๆ
ครับมันลุ้นกันอีกครับลุ้นกับพี่กบครับรอบนี้ ติดแล้วติดแล้วครับติดแล้ว ปลาโอ้ปลาหมอครับ
หมอ
ตัวโตครับรอบนี้
ปลาแพทย์ แต่วันนี้พี่ทิพย์ไม่เห็นมายกยอ
ไปยกที่อื่นกันมั้ง
มาแต่เช้าไป
ไปกับพวกเกป้อเยเบอร์
แกจะมาช่วงเช้าๆ
ตอนเช้ามันไม่ติดไปทานกลับ
เห็นปลาหลันว่ายายป้อก็มาแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
พ่อก็ไปกับพี่นี่แหละไปทั่ว
ไปทั่ว
นู่นออกไปจอมเสานู่น
อืม
โอ้ วันนี้พี่กบบอกว่าไปทั่วแล้ววันนี้
ยีบอลเขายกดูหนองเกียงอ่ะยกปลากระดีได้เป็นกระสอบปุ๋ยอ่ะ
โอ้
โอ้
กระดีเยอะเลยครับที่นั่น
ติดทีนึงเป็นกิโลอ่ะ
โอ้ปลากระดี
เราไปทำปลาร้า
รอบนี้ไม่ติดนะครับรอบนี้ติดแต่ปลากระดี
เมื่อวานก็กระสอบปุ๋ยเลย
โอ้
วันนี้อีกกระสอบปุ๋ยนึง
ยกได้เป็นทีละเป็นโลอ่ะ
ได้ทีละเป็นโลอ่ะเอา เดี๋ยวใจยังกระสอบปุ๋ยนึงอ่ะ
เป็นคลองน้ำแบบนี้หรือเป็นนาฮะ
ยกในนา แต่น้ำมันไหล
ก็เดินยกไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อยู่ที่เดิมแบบน้ำมันไหลโพงไง
อ๋อ
โอ้ยกทีเป็นโล
โอ้
ตัก3 ทีมดไหมนั่น แต่เห็นรถยี่เคจอดอยู่ตรงนั้นเลย
ยกกุ้ง
เห็นว่าเมื่อวานได้เป็น10 โลอ่ะ
กุ้งนะ โอ้
กุ้งซอย
ประมาณ800 บาทนะ10 โลนะ
ขายโลละ60แล้ว
อ๋อโลละ60
เอ้ยโลละ60ตอนแรก80
มีไหมครับรอบนี้
60 70
เขาว่าเมื่อวานเห็นยายเคว่าไปขายได้60อ่ะ
มันกุ้งมันเยอะไง
อ๋อ
ไม่พวกแท็กมันเยอะ แท็กกุ้งอ่ะ
ราคาก็ลง
ขายได้ ถามยายเคได้เยอะไหมเมื่อวานได้เป็น10 โลแหละแต่โลละ 60 บาท
10 โลก็ 600ไม่ได้ว่าทำไมได้แล้วเนาะ
ครับ
แต่ก็วันนึงเลยเด้อเดินไม่หยุดเลยเนาะ
เราหัวอาหารนี่เนาะ
บอกให้ไปถ่ายเขานะ เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหม เขาอยากดูยกยอ วันนั้นเขาก็ถามทำไมวันนี้พี่ลินไม่คุยเลยวันนี้เขาบอก พี่ลินเหนื่อย พี่กบเอาพี่กบเหนื่อยวันนั้นที่ลงไปตรง คลิปตรงไหน
ตรงไหน ปลาซ่อนมันเลาะริม
จำไม่ได้แล้ววัน ก่อนโอ้วันที่ตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าที่เรามาตรงนี้แหละ
อืม
<laughs> นี่
สามเงียบไปเลย
เงียบเลยครับ ถ้าไปถ่ายกุ้งไม่ต้องเดินตามเขาตลอดนะ
เดิน
เดินไป
ยกแล้วก็วางแล้วยก
ถ้าล่วงลงนะ กล้องนี้เรียบร้อยเลย
ต้องเดินเดินตลอดทั้งวัน ยกกุ้งต้องมีหัวอาหารใส่นะวางลงไปแล้วก็อย่าหัวอาหาร
อ๋อต้องมี
โรยลงไป
หัวอาหารด้วย
โรยลงไปรอกุ้งเข้ามา พอมาติดดีๆก็เพลินกุ้ง ปลาซุปทำไว้หมอดกินหมดเลยมั้ง
อะไร
ยอกุ้ง
ยอกุ้ง
เห็นเราได้ไปยกสักที
<laughs> ไม่มีน้ำยก
หม อดกินหมดโอ้ย
โอ้
ตัวโตแล้วโดดไปแล้วเหลือตัวนึง
เหลือตัวเล็กไว้ให้ฮะ2 ตัว
แสดงว่ายายลินยกติด
ไม่รู้แกยกของแปลก ที่ประจำแก
ไม่แกบอกว่าถ้าไม่ติดก็จะย้างยอแสดงว่าติด
ออกมาจากข้างในนะมั้งวันนี้แกเห็นขับรถ
ก็ออกมาจากข้างใน ไม่ใช่แกไปยกตรงสะพานตรงนั้นที่แกเคยยก
เจอน้ำตรงสะพานนะ แดดส่องพอดีนะฝั่งนี้ จะโดดไหมรอบนี้ ไม่พ้นครับ
มันไม่โต
ตัวเล็ก เสียงปลาโดดครับ ตรงพี่กบ บวนแล้วไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าฮะ ทั้งสร้อยทั้งกระดี แดดมันส่องหน้าพอดี ลมก็ไม่ บังแดดนะ น้องเกียงนี่เข้าไปลึกไหมครับ
ก็ที่ ไปกันแหละ
อ๋อเส้นนั้นใช่ไหมฮะ
ตรงไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะมีประตูปิดเปิดน้ำ
ไอ้ตรงที่คอกวัวหรือเปล่าครับตรงนั้นใช่ไหมฮะ ผมเลี้ยวไปทางคอกวัวฮะ มีไหมรอบนี้
มี
มีตัวเล็ก เก็บยอแล้ว
มันลงตรงนี้เลย
ไม่ติดตรงนู้น
ย้ายที่ ย้ายเหมือนตะนองเลย เข้าได้ไหมล่ะ ใจกินกรุงกรุง
นี่
เดี๋ยวชูให้แล้วตัวน้อยหนึ่ง
ตัวเล็ก โดดไม่พ้นนะ
ไปอยู่ค่ะ
ก็บวนดีนะ
แต่ว่ายังไม่เข้าเมื่อวาน
เมื่อวานไม่มีใครไง โล่งทั้งคลองเลยเมื่อวาน
ยกทีคู่คู่เลย วางปุ๊บยกปั๊บ
จุดอะไร โดดโดดโดด ไม่รอดครับ
ตัวนึง ปกติ
แต่มันก็ยังดีนะมันได้ ทุกรอบเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวใหญ่ค้ากันไป
จุดไรนก
โอ้
กินข้าวไหมหวานข้าว จุดไรนก
ฟึบ ตัวเล็ก สองตัวครับ
โอ้ยหมดเต็มค่ะ
ไม่ไม้ออก
กิ่งไม้เลย
กิ่งไม้ ฟึบ ปลา ปลาสร้อยครับ